นี่ต้อนรับเข้าสู่channel อังอังอัง The Redbean อีกครั้งหนึ่งนะคะ แปลกๆไหม วันอาทิตย์หายไป <laughs> แปลกๆแหละ ก็คือวันนี้เราจะมา จริงๆก็ตอนแรกก็อยากแกะกล่องแหละ แต่ว่ากล่องของที่ได้อะมันยังเรียกว่าไงวะ เรียกว่า <laughs> มันยังมาไม่ครบ เพราะฉะนั้นเราก็เลยปล่อยมันไว้ก่อน ใช่ใช่ปล่อยมันไว้ อ่า แล้วด้วยความที่ว่าเราเห็นว่าเด็กหลงหรือ Stray Kids ออกเพลงใหม่มา ซึ่งถามว่าเราเป็น Stay หรอ Stay ปะใช่เราเรียกถูกไหมเออ เราเราไม่ได้เป็นแต่เราแค่ชอบฮยอนจิน เราโดนฮยอนจินตกจาก God Menu เออ ซึ่งเราก็ชอบมาก เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมา React เพลงใหม่กัน ซึ่งชื่อเพลงที่เขียนมันเป็นภาษาเกาหลีอะเออ อันนี้ปะทัน Thunderous เออ ใช่มั้ง เดา น่าจะใช่เพราะตัวเกาหลีตัวเดียวกัน เออ เราจะมา React เพลงนี้กัน ขอดูเป็น เอ็ม วี แล้วกันเนาะ ดูกัน โฆษณาเก่งเก่ง มีความแอนิเมชันอ่ะ อันนี้เปิดซับก็ได้ ฉากฉากดูมีความ God Menu <laughs> มีคนทักว่า เออ ฉากดูมีความ God Menu อยู่นะ แบบย้อนยุคอะเออ ซึ่งก็โอเค แบบ เออ แชทเด้งอย่าว่ากันนะ เพราะเราไม่ได้ปิดแจ้งเตือน แต่สีคอตูมถือว่าดีนะ คือคือคือที่เรายิ้มเมื่อกี้คือเราเราไม่ได้แบบมองฉากเลยนะ เรามองดูคำไปคือเรารู้สึกว่าเออเออมันมันมันเรียบเรียงดูแบบดีอ่ะเออมันมันดูเรียบเรียงดีใช้ใช้คำสวย ในฐานะ writer คนหนึ่งก็ถือว่าใช้คำสวย อืม setting เท่ดีหึทำไมกี้คือยังไง
날이면 날마다 오늘 날이 아닌 오늘 소리꾼들이 왔어요. 원래 삐딱해 소리는 일단 백 맘에 안 들면 들 때까지 말 대답해. 화려한 당장 back up dress up set up dress up 할 말은 내
หึช็อตเปลี่ยนชุดดี อ่านไม่ออกเพราะเรามาดูภาษาเกาหลีโอเคปะ <laughs> Stray Kids Stray Kids everywhere all around the world you make Stray Kids stay เออเพราะฉะนั้นชื่อด้อมก็คือชื่อชื่อแฟนดอมคือ Stay ถูกแล้วเลยใช่ไหมถูกแล้วใช่ไหม เจ วาย พี โฆษณาเก่งมากงง ก็คือสำหรับเรา เราว่าตัว setting อะตัวฉากอะมันเรียกว่าไงดี คือคือ setting โบราณแต่ว่า costume อะที่ใช้อะมันเป็นแบบ สมัยใหม่อ่ะเออซึ่งถามถามว่า เอาความสวยงามไหมก็สวยดีเป็นเป็นชุดที่เท่ดีแล้วก็เข้ากันได้ดีนะเอาจริงเราเราค่อนข้างชอบ setting กับชุดที่แบบมันต่างกันนะเออแต่ถามว่าเพลงเราแบบว้าวไหมขอบอกว่าเฉยๆ เป็นการ comeback ของฮยอนจินที่ เท่เท่เท่แบบ cool อ่ะ อาจจะมีเสียงแจ้งเตือนเข้าอย่าอย่าสนใจนะ เออ ก็คือแบบเท่ แต่มีความรู้สึกว่ายังคงความ God Menu ไว้อยู่ เราเราไม่รู้ว่ามันบั้มเดียวกันหรือเปล่า แต่เท่าที่เห็นรูปปกอะคนละบั้ม เออ เพราะฉะนั้นเราก็ จบเพลง Thunderous ไป โอเค เรา <laughs> อยากบอกว่าความที่ว่าช่วงนี้เราเครียดๆเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ได้อัพคลิปอะไรมากมายนะ เออ แต่ว่าก็ยังจะทำ React แหละ YouTube อยู่เรื่อยๆ แต่แค่อาจจะไม่ได้ลงบ่อย โอเคไหม อืม ก็ประมาณนี้ อย่างที่บอกว่าถ้าใคร request เพลงอะไรมา เราจะพยายามไปดูนะคะ แต่ว่าโปรดรอกันหน่อยเนาะแล้วก็ขอบคุณที่ตามมาถึงตอนนี้ เอิ่มนั่นแหละ เออ วันนี้ไปจริงๆแล้ว บ๊ายบาย